แอบไปดูเขาลง ลงเบ็ดตกปลาก่อนเนาะ วันนี้อากาศคือเหมือนฝนจะตก โอ้ยนู่นในกลางแม่น้ำมาได้ <laughs> ปืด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  อืม ไปดูดิ โอ้ย ขยันหาปลาจริงๆ
ไอ้ลือมันอยากได้เลยขายไป นั่นน่ะ โอ้ไม่บานเลยเนี่ย อยากได้ไม่ขายไป
ลงตะข่ายตรงนู้นเขาจะลงเบ็ดกันเนาะ ตรงต้นไม้นู้น แอบดูเขาลงตะข่าย ลงตะข่ายลงเบ็ดตอนเช้าๆครับผม ที่อ่างน้ำนู่นมีเรือสองสามลำ มองเห็นลิบๆ ตรงนี้เขาก็จะ ลงเบ็ด โอเคจ้า